รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นได้แต่มองแล้วเดินผ่านไปไม่รอต่อใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่งก็ชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองก็เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว อันเนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ชื่อกระดาษพี่ชื่ออะไรครับ มาลัยหัวโช ก็ตื่นเช้าเดินตามเที่ยวนน จูงวัวชนคนมัวก็น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ว นั้นวันไหว เธอมองมาแต่ละที ทำพี่บาซี่ก็น่าเร็วไว โอเคแต่วัวที่เป็นเพื่อนรอใจอยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวแต่ซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็ก คงไม่สาไร ไม่ทุกข์ใจมันเด็กหาดใหญ่ในลานก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว
ขอบคุณครับ ไหนๆขึ้นมาแล้วขออีกเพลงได้ไหม
ว่าฮักอยากได้หยังก็ปากเค้นให้ แต่ว่าฉากสุดท้ายอายมีคนใหม่เจ็บเจ็บเซ เสีย เพื่อเธอไปกับเขา เพื่อสิลืมคนรอเขา แปดอาชาลีโอ ฉันโต ใจเลี้ยงส่งอาการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีแต่วันนี้กลายเป็นขี้เหล้า ก็ย้อนผู้เบา ทำให้ ตำแก้วตำแก้วตำจอกตายแล้วก็เลี้ยวติดน้ำตา จากความหักของเฮาได้แค่เมา ขออนุญาตพี่ๆแรปเปอร์ด้วยนะคะ เดียวขอแก้วเดียวเอาจากจอเพื่อสิลืมคนรอคือเขาได้ ขอแปดหาอาชาลีโอจากไปชิดโตงานนี้ให้ใจ เลี้ยงส่งอาการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีแต่วันนี้กลายเป็นขี้เหล้าก็ย้อนผู้เบา ทำให้ ตำแก้วตำแก้วตำจอก ก็เลี้ยวติดน้ำตา จากความหักของเฮาได้แค่เมา
พอมันพอแล้วก็นำก็คือแม่สิไม่แค่ยังเมาลาอย่าปล่อยให้พิษรามาทำลายชีวิตของเธอปล่อยคนที่เขาทิ้งขว้างให้ไปตามทางของเขาหลายคนที่ต้องหักเธอ
ขอบคุณสาวๆที่เราน่ามากเลยนะคะ ไหนเนาะพี่นัทพี่นัทอยู่ไหนพี่นัท เดี๋ยวเซ มาเสียขอแก้วเดียวเอาจากจอกเพื่อสิลืมคนรอคือเขาได้ สองแปดหาอาชาลีโอจากประชิดโตงานนี้ให้ใจ เลี้ยงส่งอาการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีแต่วันนี้กลายเป็นขี้เหล้าก็ย้อนผู้เบาเกิดผู้สาวทำให้ ตำแก้วตำแก้วตำจอกก็จุดไปแล้วก็เลี้ยวติดน้ำตาเห็นฉากความรักของเขาได้แค่เมา ฉากความรักของเขาได้แค่เมา ขอบคุณค่ะ อ่ะต่อกันเลยยาวๆแล้วกันนะคะช่วงนี้ นายสาวขาล้ออยู่ไหนคะมีไหมคะ เฮ้คงจะมีแค่พี่นัทคนเดียว อ่ะอ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ เขาไม่ผู้สาวขาเลาะก็ไม่ผู้สาวขาเรียนก็ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนเล่นได้ รู้ การนอกการบ้านบ่เคยมีข้อสอบเสียวคนใดบ่ฮู้บ่ฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานน้องมีบ่ลำบากใจ เฮ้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  เชียร์แต่เจาะแดนซ่อมเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายบ่มีเขาน้องกะสิบ่ขอไปบ่สิไปแต่ว่าน้องขอสิไปมา ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลออยากเป็นผู้สาวอายเฮ้เฮ้เฮ้ มีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอายคิดจังใด รออย่าของแค่ใดแต่จิตใจอายเขา จะเป็นคนไหนหยอกกันก็เป็นเดียวฮู้แต่ว่าเอามาอยาก อายยอมไปคนนั้นเป็นเพียงนาง ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา ของสอง เป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอ เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สิสมอายบ่ เอ๊ะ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 ขอบคุณพี่ต่อขอบคุณทีมงานน้องๆแล้วก็ขอบคุณน้าติ่งด้วยนะคะที่ให้น้องวิสุพิตาของทีมงานเสียงอิสานนะคะมาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยกันละกันนะคะมาสร้างสีสันให้กับพวกเราวงไวเปอร์ด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วก็
ตัวก็เล็กโอ้ยอยากบอกเลยว่าเป็นสเปคของมือกลองเราเลยนะ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะกับทีมงานไวเบอร์ด้วยนะคะหนูน้องวิสุพิตรานะคะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะจากทีมงานเสียงอิสานแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ อ๋อมาสาย
ค่ะวันนี้มาแค่ครึ่งเดียวนะคะ
ยินดีมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับผมนะ
ครึ่งเดียว ค่ะฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะคะอันไหนที่
เดี๋ยวนะพวกเราต้องฝากพี่เขาไหม อ่าฝากฝากพวกเราก็ฝากด้วยกันแล้วกันเป็นครั้งแรกที่เราได้มาแสดงที่สุพรรณด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม
อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับทีมงานเสียงอิสานถ้ามาเล่นอยู่แถวอู่ทองหรือว่าสุพรรณบุรียังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปดูไปชมได้นะคะเพราะว่าของเราทีมงานก็สามร้อยกว่าท่านเลยทีเดียวนะคะที่อยากจะมอบความสุขให้กับพี่ชาวพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นกันแล้วก็ขอบคุณพี่น้าติ่งด้วยนะคะน้าติ่งนะคะแล้วก็พี่ต่อแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะที่ให้โอกาสน้องวิสุพิตราทีมงานเสียงอิสานมาร่วมงานในวันนี้นะคะวันไหว้ครูนั่นเองนะคะขอบคุณทีมงานไวเปอร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะมาโยกกันต่อกันแล้วกันครับ